สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของพระครูธีรธรรมโมภาสหรือหลวงพ่อชัยวัดมัชฌิมเขตมงคลตำบลนาเหล่าอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมซึ่งคณะศิษย์สร้างถวายในปีพ.ศ. 2556 นะครับผมรูปแบบในการจัดสร้างมีทั้ง แบบที่เป็นเหรียญกลมนะครับผมแล้วก็ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นอีกรูปทรงหนึ่งนะครับผมเป็นเหรียญรูปทรงไข่นะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของเหรียญพระครูธีรธรรมโมภาสหรือหลวงพ่อชัยนะครับวัดมัชฌิมเขตมงคล รูปแบบในการจัดสร้างเหรียญนะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับมีทั้งแบบที่เป็นเหรียญกลมแล้ว ก็เหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมเป็นเหรียญรูปทรงไข่นะครับผมก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงพ่อชัยนะครับผมหรือพระครู ธีรธรรมโมภาสนะครับผมในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมอยู่ตรงกลางเหรียญขอบเหรียญนี่เป็น ยกขอบสูงนะครับผมตัวหนังสือเขียน พระครูธีรธรรมโมภาสวงเล็บชัยนะครับผมซึ่งเป็นชื่อของหลวงปู่นะครับผมอันนี้จะเป็นสมณศักดิ์นะครับ ตัวหนังสือด้านล่างเขียนวัดมัชฌิมวาสมงคลวัดมัชฌิมเขตมงคลนะครับอำเภอนาวังนะครับผมอันนี้จะอยู่ในตำบลนาเหล่านะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมคณะศิษย์สร้างถวายในปีพ.ศ. 2556 นะครับผมเนื้อหาในการจัดสร้างมีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำนะครับผมแล้วก็ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญเนื้อเงินจะมีการ ตอกโค้ดบริเวณสังคตินะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงซึ่งเป็นเหรียญแจกนะครับจะไม่มีการตอกโค้ดนะครับ นะฮะเหรียญก็ สภาพเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี้ก็ถือได้ว่าพอสวยนะครับผมก็จะเห็นลักษณะของน้ำทองผิวไฟนะครับ มาดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นตัวอักขระลายยันต์มงคลจักรวาลนะครับผม เป็นถือว่า ใครอาราธนาเหรียญนี้หรือวัตถุมงคลใดที่มี มหายันมงคลจักรวาลนะครับผมเดินทางไปที่ใดก็เป็นสิริมงคลนะครับผมมีความปลอดภัยเป็นเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมนะครับผมก็ถือได้ว่า น้อยเกจิอาจารย์ น้อยสำนักนะครับผมที่จะมีการจัดสร้างแล้วก็ประทับรูปยันของ พระคาถามงคลจักรวาลเอาไว้นะครับผมตัวนี้จะเป็นสิริมงคล กับ ผู้ที่มีไว้ในครอบครองตลอดจนถึงสถานที่นะครับผม ก็ เป็นพื้นเหรียญแบบเรียบนะครับผมแล้วก็ยกขอบสูงเหมือนกันนะครับ ในปัจจุบันนี้เหรียญปลอมทำเลียนแบบไม่มีนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นเหรียญ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในส่วนท้องถิ่นนะครับผมมีการเคารพนับถือมีคณะศิษย์ที่ให้ความสนใจเคารพนับถืออยู่ จำนวนหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่เป็นที่แพร่หลายมากนักนะครับผมโอ๋บ้านสวนก็นำเอาเหรียญ ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในส่วนท้องถิ่นนะครับผมมา นำเสนอมาบันทึกไว้นะครับผมในข้อมูลของ YouTube นะครับเพื่อนๆพี่ๆก็สามารถที่จะให้ความสนับสนุนโดยการ กดไลค์ กดแชร์นะครับผมหรือกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆก็จะมีวิดีโอที่ จัดทำขึ้นตามวาระต่างๆนะครับผมแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมหรือเพื่อนๆพี่ๆจะสามารถย้อนข้อมูลกลับไปดูได้อีกนะครับผม ว่ามีวัตถุมงคลหรือ สิ่งอันเป็นมงคลที่เกี่ยวเนื่องกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆในภาคอีสานนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ